กัดไม่โดนครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว ไล่กัดอยู่สองสามทีครับ โอ้ย โอ้ย นะครับ ยกไม่ขึ้น เอาไปไหนดีเนี่ย อึ๊บ โอ้ย ยกเกือบไม่ได้ฮะ <laughs> เสียวคันหักด้วย โอ้โห ปลดล็อกแล้วครับวันนี้ เห็นไหม โดนอีกแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ เฮ้ย โอ้ย หลุด โดนอีกแล้วสองไม้ติดเลย โอ้ตัวนี้ได้อยู่ครับ กระชากเลยตัวนี้ โอ้ติดห่างแล้วมั้งเนี่ย หาที่เอาปลาขึ้นก่อนครับเดี๋ยวคันหัก ตัวสวยอยู่ครับ เฮ้ยสองตัวเหรอ โอ้สองตัวเลยครับ อ๋อ โอ้เราแฟดนะ สองตัวเลย <laughs> ยกขึ้นไงเนี่ย โอ้ <laughs> สองตัวเลยครับ <laughs> ว่าหนักจัง โอ้โห ดูไซส์ดิครับเทียบกับอันนี้ก่อนครีม ดูไซส์ครับติดมาสองตัวเลย <laughs> สุดยอด ตัวเดียวก็เหนื่อยแล้ว <laughs> เฮ้ย โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โอ้ยมีไฟด้วย วิ่งออกทื่อๆเลย ปลาอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ยมีไซส์ด้วยครับ เมื่อกี้ก็โดนลากออกไปทีหนึ่งผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ โอ้ย ตึงเลยครับตัวนี้ นะ ตึงเลยครับ ยังไม่เห็นตัวครับเดี๋ยวเข้าหิน <laughs> โอ้ยมาแล้ว ตัวสวยอ๋อเกี่ยวหาง โอ้ยขวางมาเลยซาก ใช่ปะ ไม่รู้ปลาอะไรอ่ะไอ้ซาก โอ้เมื่อกี้มันก็กัดเหยื่อผมทีนึงครับลากออกไปทื่อๆเลย เมื่อกี้น่าจะโดนทีหนึ่งแล้วครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เมื่อกี้ หาที่วางกัน นี่ครับผมก็ว่ามันวิ่งแปลกๆ เกี่ยวข้างมา